สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับมาสเตอร์อีกครั้งนะครับ ในรายวิชาประวัติศาสตร์สากล อารยธรรมตะวันตกโบราณสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาศึกษาความน่าสนใจของอารยธรรมกรีกกันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปศึกษาเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
อารยธรรมกรีกนะครับ เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 750 ปีก่อนคริสตศักราช มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเอเธน เมืองหลวงของประเทศกรีซในปัจจุบัน ชาวกรีกโบราณนะครับ ได้สร้างสรรค์ความเจริญให้เป็นมรดกแก่ชาวโลกเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญได้แก่ ความเจริญด้านศิลปกรรม ปรัชญา การศึกษา วรรณกรรมและวิธีการต่างๆ เป็นอารยธรรมที่ส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรือง และมีอิทธิพลต่อโลกตะวันตกอย่างมากมายนะครับ คลิปวิดีโอนี้มาสเตอร์ได้นำเอาเรื่องเด่นประเด็นน่ารู้ ที่เกี่ยวกับอารยธรรมกรีก ซึ่งมีอะไรบ้างนั้นนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย เรื่องเด่นที่ 1 ผู้เชี่ยวชาญพาณิชย์นาวี ภูมิประเทศของกรีกนะครับ ประกอบด้วยภูเขา พื้นดิน และทะเล พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและหมู่เกาะในทะเลอีเจียน ประชาชนอาศัยอยู่ในบริเวณที่ราบเล็กๆ ในหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสูง แต่จากลักษณะภูมิประเทศที่มีลักษณะคล้ายแหลมยื่นไปในทะเลนะครับทำให้กรีกมีชายฝั่งทะเลที่ยาว ซึ่งความเว้าแหว่งของทะเลนี้เองนะครับ สามารถกำบังคลื่นลมได้เป็นอย่างดี และลักษณะภูมิประเทศดังกล่าวนี้ทำให้ชาวกรีกโบราณใช้เป็นอ่าวสำหรับจอดเรือ ดังนั้นชาวกรีกจึงเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญและชอบค้าขายทางทะเล เรื่องเด่นที่ 2 Direct Democracy ระบอบประชาธิปไตยของอารยธรรมกรีกนะครับ ถือกำเนิดขึ้นที่นครรัฐเอเธน โดยนักปฏิรูปคนสำคัญนามว่าไคลทีนิส ผู้ได้รับขนานนามว่าบิดาแห่งประชาธิปไตย ประชาธิปไตยของกรีกในช่วงเวลานั้นนะครับ ถูกเรียกว่าประชาธิปไตยโดยตรง เพราะประชาชนทุกคนนะครับ มีสิทธิทางการเมือง มีส่วนร่วมในการปกครอง และมีอำนาจอธิปไตยสูงสุด ยกเว้นสตรี เด็ก และคนจากนครรัฐอื่นที่ไม่ใช่เอเธนนะครับ ซึ่งประชาธิปไตยในรูปแบบนี้ ถือได้ว่าเป็นต้นแบบสำคัญของระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบัน เรื่องเด่นที่ 3 กองทัพสุดแกร่งแห่งสปาร์ตา นครรัฐสปาร์ตาเป็นรัฐที่มีคณะผู้ปกครองซึ่งมีอำนาจสูงสุดและเด็ดขาดนะครับ ดังนั้นพลเมืองชายทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 60 ปี ต้องถูกฝึกฝนให้เป็นทหาร เรียนรู้วิธีการต่อสู้และการเอาตัวรอดในสงคราม แม้แต่พลเมืองหญิงนะครับ ก็ต้องฝึกให้มีสุขภาพแข็งแรง เพื่อเตรียมเป็นมารดาของทหารที่แข็งแกร่งในอนาคต อันหนึ่ง พวกสปาร์ตายังต่อต้านความมั่งคั่งฟุ่มเฟือย เพราะเกรงว่าอำนาจของเงินนะครับ จะทำลายระเบียบวินัยของทหาร การปกครองของพวกสปาร์ตานับเป็นต้นกำเนิดของระบบการปกครองแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จเลยนะครับ เรื่องเด่นที่ 4 บิดาของทุกสถาบัน ความเจริญด้านปรัชญาของกรีกนะครับ ได้รับการยกย่องว่าเป็นภูมิปัญญาที่มีความเจริญสูงสุด เช่นเดียวกันกับความเจริญด้านศิลปกรรม ทำให้เกิดมีนักปรัชญากรีกที่มีชื่อเสียงโดดเด่นมากมายนะครับ เช่น พิทาโกรัสได้ขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งตัวเลขหรือบิดาแห่งคณิตศาสตร์ โสเครติส ผู้วางรากฐานด้านปรัชญาตะวันตก ได้ขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งปรัชญา เพลโต เป็นลูกศิษย์ของโสเครติส และเป็นอาจารย์ของอริสโตเติล เป็นนักเขียน เป็นผู้ก่อตั้งอะคาเดมี ซึ่งเป็นสำนักวิชาในกรุงเอเธน ได้ขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งกายภาพวิทยา อริสโตเติล เป็นนักปรัชญากรีกโบราณ เป็นลูกศิษย์ของเพลโต และเป็นอาจารย์ของอเล็กซานเดอร์มหาราช ได้ขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งศาสตร์ต่างๆ เช่น บิดาแห่งตรรกศาสตร์ตะวันตก บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ บิดาแห่งชีววิทยา และบิดาแห่งรัฐศาสตร์ ฮิปโปเครเตส ได้ขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งการแพทย์ตะวันตก และเฮโรโดตัส ได้ขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ เรื่องเด่นที่ 5 Ancient Olympic Games กีฬาโอลิมปิกโบราณนะครับ เป็นเทศกาลทางศาสนา และกรีฑาซึ่งจัดขึ้นทุกๆ 4 ปี ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งซุสในเมืองโอลิมเปีย โดยนครรัฐต่างๆ และราชอาณาจักรกรีกโบราณ ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมแข่งขัน ในระหว่างการแข่งขันนะครับ ความขัดแย้งระหว่างนครรัฐที่เข้าร่วมทั้งหมด จะถูกเลื่อนไปจนกว่าการแข่งขันจะเสร็จสิ้น กีฬาโอลิมปิกโบราณนี้นะครับ เน้นกรีฑาเป็นหลัก นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันการต่อสู้และรถม้าอีกด้วยนะครับ ในระยะต่อมาประเภทของการแข่งขันได้เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่กรีฑา 5 ประเภทที่จัดแข่งขันกันในครั้งแรก ก็ยังได้รับเกียรติให้คงไว้ ซึ่งเรียกกันว่าปัญจกรีฑา ทั้งนี้เพื่อเป็นการรำลึกถึงการกำเนิดของกรีฑานั่นเองครับ เรื่องเด่นที่ 6 ช่อมะกอกแห่งชัยชนะ มะกอกถือได้ว่าเป็นพืชที่มีความสำคัญต่อชาวกรีกโบราณมากนะครับ เพราะถือว่าเป็นต้นไม้ที่พระเจ้าประทานมาให้ ชาวกรีกโบราณได้พึ่งพาต้นมะกอกและใช้ประโยชน์จากทุกส่วนของมัน เช่น นำผลมะกอกมาแปรรูปเป็นอาหาร เอาเนื้อไม้มาทำเป็นเครื่องเรือน น้ำมันกับผลใช้กิน โดยเฉพาะน้ำมันมะกอกนั้นนะครับ ชาวกรีกนำมาใช้นวดเพื่อแก้ปวดเมื่อย ใช้ชโลมผมให้เงางาม ใช้ทาผิวให้ชุ่มชื่น ชาวกรีกซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกีฬาโอลิมปิกนั้นนะครับ ถือว่าใบและผลมะกอกเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นในเวลาที่นักกีฬาชนะ ชาวกรีกจึงมอบช่อมะกอกให้เป็นรางวัล ชาวกรีกจึงรักและเทิดทูนต้นมะกอกมากเลยนะครับ เรื่องเด่นที่ 7 ตำนานมาราธอน มาราธอนมาจากตำนานของฟิลิปปิเดส ผู้ส่งข่าวสารชาวกรีกนะครับ ตามตำนานเล่าว่านะครับ เขาถูกส่งจากสนามรบในเมืองมาราธอนไปยังเมืองเอเธน เพื่อที่จะประกาศว่าพวกเปอร์เซียได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้ที่เมืองมาราธอน โดยฟิลิปปิเดสนะครับ วิ่งไปตลอดทางอย่างไม่หยุดพัก และเมื่อได้ประกาศเรียบร้อยแล้ว เขาก็ล้มลงขาดใจตายในทันที ซึ่งพบว่าระยะทางที่เขาได้วิ่งไปนั้นนะครับ รวมแล้วประมาณ 40 กิโลเมตรเลยทีเดียว เรื่องราวของเขานะครับ จึงถูกบันทึกไว้ในตำนาน และเล่าขานต่อกันมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้นั่นเอง เรื่องเด่นที่ 8 มหาวิหารแห่งเทพีอันบริสุทธิ์ มหาวิหารที่ว่านี้ก็คือ มหาวิหารพาร์เทนอนนะครับ เป็นวิหารโบราณบนเนินเขาอะโครโพลิสในกรุงเอเธน ประเทศกรีซในปัจจุบัน สร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถาน บูชาเทพีไอทีนา เป็นเทพีแห่งปัญญาและความรอบรู้ เป็นสถาปัตยกรรมกรีกโบราณที่มีชื่อเสียงที่สุด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดของสถาปนิกในสมัยนั้น และถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คำว่าพาเทนอนนั้นนะครับ น่าจะมาจากประติมากรรมที่เคยตั้งอยู่ในวิหาร คือเอธีนาพาเทนอส ซึ่งมีความหมายว่าเทพีอันบริสุทธิ์ เรื่องเด่นที่ 9 ศิลปะสุดคลาสสิก สถาปัตยกรรมของอารยธรรมกรีกสมัยคลาสสิกนะครับ เน้นการสร้างวิหารไว้เพื่อบูชาเทพเจ้า นิยมสร้างบนดินหรือภูเขาเล็กๆที่เรียกว่าอะโครโพลิสนะครับ วิหารส่วนใหญ่สร้างด้วยหินอ่อน หลังคาหน้าจั่วมีเสาหินเรียงราย โครงสร้างได้สัดส่วนและสมดุลกัน และไม่ประดับประดาตกแต่งมากเกินไปนะครับ แบบก่อสร้างของสถาปัตยกรรมกรีกนะครับ แตกต่างกันไปตามลักษณะของหัวเสา แบ่งออกเป็น 3 ประเภทก็คือ แบบดอริก เป็นแบบดั้งเดิม ตัวเสาส่วนล่างใหญ่ และเรียวขึ้นเล็กน้อย ตามลำเสาแกะเป็นทางยาว ข้างบนมีหินปิดวางทับอยู่ เน้นความงามที่เรียบ แต่ให้ความรู้สึกมั่นคงและแข็งแรง เช่น วิหารพาร์เทนอน แบบไอออนิก เสามีลักษณะเรียวกว่าแบบดอริก แผ่นหินบนหัวเสา เปลี่ยนจากแบบเรียบมาเป็นม้วนย้อยออกมาทั้งสองข้าง มีลักษณะงามแช่มช้อยมากขึ้น แบบโครินเทียน ดัดแปลงมาจากไอออนิก ลักษณะเสาเรียวกว่าแบบไอออนิก หัวเสาตกแต่งเป็นรูปใบไม้ มีความหรูหรามากกว่าประติมากรรมของกรีกโบราณ เรื่องเด่นที่ 10 ประติมากรรมตามธรรมชาติ ประติมากรรมของอารยธรรมกรีกนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องศาสนา ซึ่งสร้างถวายเทพเจ้าต่างๆ เริ่มแรกวัสดุที่นิยมใช้สร้างงานนะครับ ได้แก่ทองแดงและก็ดินเผา รูปทรงยังมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิต ในสมัยต่อมานิยมสร้างจากสำริดและหินอ่อนเพิ่มมากขึ้น ยุคหลังๆนะครับ รูปทรงจะมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น แสดงท่าทางการเคลื่อนไหวที่สง่างาม มีการขัดถูผิวหินให้เรียบดูคล้ายผิวมนุษย์ มีลีลาที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ทำให้ประติมากรรมของอารยธรรมกรีกนะครับ ในยุคคลาสสิกมีความงามและให้ความรู้สึกที่เป็นจริงตามธรรมชาติ เป็นอย่างไรบ้างครับ กับ 10 เรื่องเด่นประเด็นน่ารู้อารยธรรมกรีก ที่มาสเตอร์ได้คัดเลือกมา แต่อารยธรรมกรีกนะครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาสเตอร์คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ให้กับนักเรียนไม่มากก็น้อย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเด่นประเด็นน่ารู้อารยธรรมตะวันตกโบราณอื่นๆต่อไปนะครับ